โอ้โห เป็นไงบ้ ครับมีแค่5ชิ้นก็สามารถสนุกได้โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับวงอมราบาสควินเต็ตเลยครับโอเค นะครับน้องๆกลุ่มนี้ก็มาจากที่เดียวกันนะครับจากที่สถาบันดนตรีกัลยาของเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราขออนุญาตพักเล่นเกมสนุกๆกันดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาแจกนะครับเป็นอะไรเอ่ยรบกวนพี่ๆหน่อยครับ โอเค อีก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับก็โอเคพี่โปแอบพี่โปอย่าเพิ่งเอาไปเด็ดตรงนั้นเอาไปนี่ก่อนอ่ะโอเคชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโปครับ
โปเรียนอยู่ปีไหนครับ
อยู่ปี 4แล้วครับ
ปีที่
กัลยาครับสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา
โอเคเป็นพี่ปีโตอ่ะโอเคเดี๋ยวให้พี่โปชูเครื่องมือนี้หน่อยอ่ะชูขึ้นหน่อย หน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับมีคำถามครับว่าเครื่องดนตรีเครื่องนี้ชื่ออะไรอยากจะให้น้องๆนะครับใครที่รู้ออกมาข้างหน้าหน่อยครับแล้วเดี๋ยวจะมีของที่ระลึกแจกให้ครับโอเคครับไม่ต้องแย่งกันออกมาครับโอ้โหทุกคนวิ่งกันออกมาเต็มเลยมีใครรู้บ้างครับเด็กๆมีใครรู้บ้าง อะไรนะอะไรนะอะไรนะ อ่ะทำเป็ดออกมาเอาหน่อยลูกอ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องเลยครับ ใครอ่ะเอาไปคนละเล่มเลยครับ เอาไว้เขียนหนังสือนะ อ๋อมีทางนี้อีกคนนึงครับขอสมุดหน่อยครับเดี๋ยวเรามีแจกกันทั้งคืนเลยครับ <laughs> โอเค ไม่ทราบครับโอเคครับ เอาไปเลยครับโอเคครับ อ่ะ อีกสักสองเครื่องมือดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเชิญพี่ฟุกเลยครับพี่ฟุก มาด้านหน้าหน่อย โอเคอันนี้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนเราเพิ่งเรียนจบกันไปเนาะโอเคครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟลุ๊กครับผม
พี่ฟุกก็เรียนจบแล้วนะครับแล้วปัจจุบันหลังจากที่เรียนจบดนตรีไปแล้วนะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เป็นครูดนตรีอยู่ครับผมครูสอนดนตรี
อยู่ที่
อยู่ที่โรงเรียนไตรราชวิทยาครับอยู่อยุธยา
อ๋ออยู่อยุธยาแต่ว่าวันนี้เรามาช่วยน้องๆนะครับโอเคเดี๋ยวให้พี่ฟุกชูเครื่องมือ เครื่องนี้ขึ้นหน่อย มันจะม้วนๆหน่อยผมเชื่อว่าเครื่องนี้ไม่มีใครรู้ อ้าวฮอนครับฮอนครับเดินเอาไปสมุดเอาไปให้พี่เขาเลยครับโอเคครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ ผมว่าเดี๋ยวมีอีกเครื่องหนึ่งน่าจะไม่รู้กัน เป็นภาพรู้ทุกเครื่องเลย <laughs> โอเคขอบคุณพี่ฟุ๊กครับอ่ะ เราผ่านตัวเล็กไปแล้ว2ตัวเรามาดูตัวใหญ่ๆบ้างดีกว่าอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาลุกขึ้นยืนหน่อยครับอ่ะชูขึ้นเลย น่าจะไม่มีใครรู้โอเคครับใครรู้ อะไรนะลูก หนูได้ไปแล้วอ่ะอ๋อเอาอีกใช่ไหม อ่ะทูบาครับทูบาทางนี้หน่อย3-4 เล่มตรงนู้นด้วยครับ แจกเลยครับแจกเลย สมุดสวยมากนะครับหาซื้อที่ไหนไม่ได้เอาไปอีกหนึ่งเล่มนะคุณลูก ใครครับอ่ะทูบาทูบา ขอบคุณครับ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 หยิบไปเลยครับหยิบไปเลยครับทางนี้ทูบา โทษนะครับอ่ะครับทูบาตอบไม่ตอบไม่รู้เอาไปก่อน <laughs> เอาไปเลย ครับโอเคครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่ะ เรามีกันอีกกี่เพลงของวงเรา อีกหลายเพลงเลย จะเลิกประมาณ4 ทุ่มใช่ไหมได้ข่าวอ๋อเรา เที่ยงคืนแต่เราอยู่คนเดียวไงพี่ไม่อยู่พี่กลับก่อน โอเคครับขอส่งต่อให้น้องๆเลยครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ